วันนี้มาใส่ฟันปลอมเหตุผลว่าตอนทำไปตัวรากเทียมก็มีการปลูกกระดูกวันนี้ก็เลยมาใส่ฟันปลอมไปก่อน
เคสของคุณอาก็คือมาด้วยแบบว่าจริงๆตอนแรกไม่รู้ว่าฟันซี่หน้านั้นผุแต่เหมือนคุณอาเคยได้รับอุบัติเหตุหรือว่ามีปัญหาทำให้ฟันซี่ตรงนั้นน่ะชอบเวลาแปรงฟันแล้วมีเลือดออกตลอดเวลาเลยแล้วก็อยู่ๆก็บวมเป็นหนองขึ้นมามีการวินิจฉัยจาก CT สแกนเลยคิดว่ามันน่าจะมีตัว root fracture หรือว่ามีการแตกที่ตัวราก ซึ่งก็คิดว่าน่าจะทำให้เก็บฟันซี่นี้ไม่ได้ ก็เลยจะต้องถอนฟันซี่นี้ออกไปพอถอนเสร็จปุ๊บเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นฟันหน้าบนถ้าเกิดเราไม่ทำฟันปลอมเพื่อใส่ชั่วคราวเนี่ยมันก็จะหลอซึ่งปัญหาต่อมาหลังจากที่เราปล่อยช่องว่างนั้นให้นานเกินไปเนี่ยก็จะมีปัญหาฟันล้มเอียงเข้าช่องว่างรวมทั้งฟันคู่สบกับมันไม่ว่าจะเป็นคู่ของมันคู่ด้านบนหรือว่าคู่ด้านล่างเนี่ยก็จะมีการย้อยลงมามันจะเป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงในช่องปากก็เลยมีการพิมพ์ปากเพื่อทำฟันปลอมใส่ชั่วคราวรอแผลหาย
คุณหมอเนี่ยมือเบานะครับ ทำเนี่ยก็คือไม่เจ็บเลยนะครับถ้าเป็นแผลก็แผลก็หายในระยะสั้นนะครับไม่ได้ยาวนะครับเพราะยังไงมือเบาเนี่ยขึ้นชื่อเลยครับจริงๆก็ทำกับทาง Dentiluck มาเนี่ยนอกจากทำที่รากฟันเทียมแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ ก็ทำลักษณะการอุดฟันนะครับการเกลารากค่อนข้างจะพอใจมากนะครับไม่มีปัญหาหลังจากนั้นการวางแผนเนี่ยในส่วนของการทำรากฟันเทียมเนี่ยเนื่องจากว่ามันกิน process ระยะเวลาค่อนข้างจะยาวนะครับ ก็จะมีการนัดกันมาเป็นครั้งๆนะครับตามที่เราสะดวก
ตอนแรกอ่ะคุณหมอก็คิดที่จะปักรากเทียมลงไปแต่ว่าปักไม่ได้เพราะว่าฟันหน้าบนมันกระดูกมันไม่เพียงพอปักแล้วมันไม่ได้ตำแหน่งก็เลยต้องมีการปลูกกระดูกทิ้งไว้รอให้กระดูกมันขึ้นมาแล้วก็แผลหายดีกว่านี้ก่อนถึงจะมีการปักรากเทียมไปก็คงจะประมาณเดือนถึง2เดือน
เรื่องของ budget ค่าใช้จ่ายก็จะมีการวางแผนกันนะครับเป็นช่วงๆซึ่งก็เราก็สามารถที่จะวางแผนในเรื่องของเวลาแล้วก็การเงินของเราได้ครับผม
การปักรากเทียมในทุกๆเคสเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นที่เราต้องใส่ฟันปลอมทุกเคสแต่ในกรณีเคสคุณอาเคสที่เป็นตัวอย่างไปกรณีนี้คือเหตุผลที่1ก็คือเนื่องจากเป็นเรื่องความสวยงามเหตุผลที่2ก็คือเพื่อรอแผลหายรอการปลูกกระดูกให้กระดูกมันฮิลในการรักษาตัวเองขึ้นมาอย่างน้อยสักเดือนหรือว่า2เดือนเพราะฉะนั้นก็คือการปักรากเทียมไม่จำเป็นที่จะต้องทำฟันปลอมรอในทุกเคสส่วนใหญ่จะพิจารณาแค่ว่าเรื่องความสวยงามแล้วก็เรื่องรอแผลหายมากกว่าสำหรับท่านใดที่มีปัญหาสุขภาพช่องปากและสนใจอยากจะทำฟันปลอมหรือว่ารากเทียมก็ให้เข้ามาปรึกษาหมอพลอยที่ Dentiluck Dental Clinic กันเลยนะคะ